นี่อย่ามาเล่นกับไฟเออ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 นี่ นี่อ้ายกางเกงจะไหม้หมดไปเนี่ยโอ๊ย อุ้ยเก๋อะทีนี้ก็ต้องนี่นี่แหละมาจ้า ไก่ย่างจ้าไก่ย่างกรอบๆนุ่มๆจ้าเรเข้ามาจ้าไก่ย่างกรอบนอกนุ่มในน้ำจิ้มรสเด็ดตำเองฝีมือไม่เคยบอกใครมาเลยจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดมากๆเลยนะจ้า อุ้ย
อุ้ยน่ากินมาก นี่แหละ อืม อืมกรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก อืม แม่ค้าสุดสวยจ้า
จ้า
น้ำจิ้มหมดอ่ะจ้าเติมให้หน่อยได้ไหมจ้า
ได้จ้าไม่มีปัญหา ของลูกค้าคนอื่นจะทิ้งก็เสียดาย เอาแบบนี้เลยละกัน ได้แล้วจ้า นี่จ้า
น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมาก
อร่อยเหมือนแม่ค้ายังไงล่ะจ้า
จ้า
ทานให้อร่อยนะจ้า
จ้า
ขอโทษจ้า
นุ้ยน้ำจิ้มหกหมด
สะดุดลมนิดหน่อย ทานให้อร่อยจ้า
แม่ค้าจ้า
จ้า
ขอน้ำจิ้มกลับบ้านหนึ่งถุงจ้ะอร่อยมาก
ได้เลยจ้ะสักครู่นึงนะ
จ้า
มาแล้วจ้านี่จ้าน้ำจิ้มทั้งหมดสามร้อยบาทจ้ะ
เดี๋ยวนะแม่ค้าไก่ก็สองร้อยและอีกร้อยหนึ่งคืออย่าบอกนะ
ถูกต้องค่าน้ำจิ้มจ้ะ
น้ำจิ้มแค่นี้เนี่ยนะหนึ่งร้อยบาท
นี่ฟังเหตุผลฉันก่อนจ้ะร้านฉันเนี่ยใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพรู้ไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยพริกกับมะนาวมันก็แพงขึ้นแล้วน้ำปลาฉันเนี่ยก็มีคุณภาพด้วยนี่ถ้าจะไม่กินนะก็แล้วแต่เอามานี่เลย
โอ้ยจ้ะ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 สามร้อยก็สามร้อยอุ้ยอ๋อสามร้อย
แค่นี้ทำเป็นโวยวายขอบคุณนะจ้าที่มาอุดหนุน
จ้า
ปัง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 
ถ้าไม่ติดว่าอร่อยเนี่ยฉันไม่ซื้อกลับบ้านหรอกนะ
มะนาว มะนาวจะเสียแล้วอะ คงไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง <laughs> ว้าย ไก่ย่างกรอบๆจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดนะจ๊ะ ไหนดูซิน้ำจิ้มเหลือน้อยหรือยัง โอ้ย ยังเหลือเยอะอยู่เลย ดีดี โอ้ย ฮัลโหลค่ะไก่ที่สั่งใช่ไหมคะโอ้ยได้เลยค่ะเดี๋ยวรีบไปเอาตอนนี้เลยค่ะแป๊บนึงนะคะสักครู่ค่ะ
แม่ค้า แม่ค้าจ๋า แม่ค้า ไปไหนของเขาเนี่ย น้ำจิ้มหอมมากเลยอะขอดูหน่อยละกันนะ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ไอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ว้าย
โอ้ยลืมเงินเลยเรานี่มันขี้ลืมจริงๆเลยเฮ้ย ว้าย เอ๊ะเอ๊ะคุณทำอะไรของคุณเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
นั่นมันคือผ้าอะไรอะ
ผ้าฉันเหงื่อฉันเองเนี่ยดูสิเหงื่อเต็มเลยอะเนี่ย
ผ้าเช็ดเหงื่อหรือผ้าซับตีนอะไรดี ฉันกินไปตั้งครึ่งตัวแล้วพอเลย
แน่ ทำของสกปรกแบบนี้มาให้พวกฉันกินเหรอฮะ
เออฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ งั้นเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวน้ำจิ้มหม้อนี้เนี่ย ฉันจะเททิ้ง เห็นไหมว่าฉันทิ้งแล้วเดี๋ยวฉันจะทำน้ำจิ้มใหม่ให้พวกเธอกินนะแล้วก็จะให้พวกเธอสองคนกินฟรีด้วยแล้วก็อย่าไปบอกต่อใครนะฉันขอร้องล่ะ
นี่แกพูดแล้วนะว่าจะทำจิ้มให้ฉันใหม่อ่ะแล้วฉันขอเตือนไว้เลยนะอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเข้าใจไหม
ฉันไม่ทำแล้วจ้ะฉันขอโทษ
แล้วถ้ารอบหน้าแกยังทำอย่างนี้กับใครนะฉันจะแฉกันแน่
จ้ะงั้นเชิญที่โต๊ะก่อนนะจ๊ะ
ไปเลยไปทิ้งให้หมดเลยไปทำใหม่มาให้ด้วยเดี๋ยวไปนั่งรอ
เออจ้ะ เออเชิญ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 ก่อนจ้ะ มาจ้าเชิญมาชิมน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรใหม่นะจ๊ะสูตรนี้ไม่มีผ้าคีริ้วแล้วก็ไม่เก็บเงินด้วยจ้าเร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามาจ้ามาเลยจ้า นี่มาชิมน้ำจิ้มจ้ารสเด็ดมาก
รสเด็ดจริงเปล่าไหนขอดูดิ
นี่
โอ้ ดู
หอมมาก
ดูสดใหม่สะอาดกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
ใช่ จริง
เออ
ขอชิมไม่ได้ไหมจ๊ะ
เอาเลยลองชิมเลยลองชิมเลย
ขอหนึ่งนะ
อืม
หอมมาก
อืม
จริง
ชิมดิ
อร่อยไหมจ๊ะ
อืมอร่อยฉันยอมรับเลยคิวว่าแกเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยทำกับข้าวอร่อยมาก
ใช่ดูสะอาดแล้วก็อร่อยมาก
อืม
นี่รอบเนี้ยร้านของแกเนี่ยสะอาดขึ้นเยอะมากเลยนะแกทำทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วจริงๆแหละ
<laughs> ฉันต้องขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะที่ทำให้ฉันคิดเปลี่ยนแปลงร้านให้สะอาดได้มากถึงขนาดนี้อ่ะ แล้วก็ทำให้ฉันรู้ว่าสิ่งที่ต้องให้ลูกค้าเนี่ยคือคุณภาพและความสะอาด
ใช่จ้ะทำแบบเนี้ยขายดีแน่นอน แต่ไม่ต้องขายแพงนะจ๊ะ
มันไม่ขายซื้อไม่ไหว
มาแต่เราว่าเรามากินไก่ย่างหมดกันไปเลย
ได้
ของ
แต่วันนี้ต้องกินฟรีนะแบบไม่คิดตังค์
โอเค
โอ้ยหนังไก่ไปกินหมดเลยโอ้
ยอ่ะนี่
ไม่เอาแล้วไก่กินไปแล้ว
นี่นี่แก้มกับผักนี่อร่อยนะแก้มกับผักเลย
พร้อมหรือยัง กับการแข่งขันผักบุ้งไฟแดงลอยฟ้า
พี่บอลสู้ๆนะ
เริ่ม
ได้แล้วได้แล้วมาเร็วมาเร็ว มาหนึ่งสองสาม ไปไปมาได้แล้วไป ไป
มาแล้วจ้า
กินเลยกินเลยกินเลย อันนี้ไม่อร่อย
เค็มมาก
ชนะแน่นอน
แม่ลองอันนี้จ้ะแม่ลองอันนี้
อร่อยแน่นอนอันนี้ของผมเองไม่อร่อยหรอก
อร่อยใช่ไหมแม่
ให้แบบนี้ใครจะกินได้ ผลการแข่งขัน ไม่ผ่าน
อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวแม่ทำไมไม่ผ่าน
เดี๋ยว ผลการแข่งขันเขาบอกแล้วว่าไม่ผ่านไง
พี่บอลจะทำไงดีอะถ้าเกิดว่าแม่ไม่ให้เราคบกันล่ะ
นั่นสิ ไม่รู้วิธีเลยว่าต้องทำยังไง
นี่ตั้งต้นมีวิธีอื่นไหมเนี่ย
มีสิแม่เธอชอบกินอะไรอะ
ใบ ก้านใบก้านใบก็บอกว่าก้านไงก็บอกว่าใบไงฉันบอกว่าก้านไงใบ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 ก้านก้าน
เอ้ย พอแล้วก็แบ่งกันไปดิเนี่ยบอลใบไอ้นั่นก้านไงไป
ได้
ก้านก้านก้าน
ก้าน กัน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 
ไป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 
ไป
บอกว่าไปไง
แม่ต้องชอบกันแน่นอน
ไม่ แม่ต้องชอบใบของฉันแน่นอนเฮ้ย
กัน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 
ไปใส่เลย
เฮ้ยกี่โกงกันนี่หว่า
ไม่รอเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่เริ่มกันกันแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ได้หรอก
นี่มันที่บ้านผัดเลยตั้งต้นทำยังไงอ่ะไม่ชอบกัน
ใช่แม่ชอบใบ
นี่มันโกงกันชัดๆเลยนี่
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อีกทีหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
รับเองดิ เย้นี่เลยเอาไป
ไป
ขี้โกง
ทำต่อเลยทำต่อเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเร็วๆนะตั้งต้น
นี่
ตั้งต้นสู้สู้ตั้งต้นเร็วๆนะ
จาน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 เฮ้ย ไป
ต้ากับฟ้าใสหายไปไหนเนี่ย อือหือ น่ารักเชียว ผัดผักบุ้งให้ด้วย ทำไมจานหนึ่งมันมีแต่ใบจานหนึ่งมันมีแต่ก้านเนี่ย กินก้านก่อนแล้วกัน อร่อย อืม จานนี้ก็อร่อย จานนี้ก็อร่อย
เป็นไงบ้างแม่สองจานเนี้ย จานไหนอร่อยกว่ากัน
ใช่จ้ะพวกหนูสองคนอะตั้งใจทำเลยนะแม่
ทำเองจริงเหรอ
จริงสิจ๊ะ
จริงสิแม่
อืมจานไหนอร่อยกว่ากัน จานนี้ หรือว่าจานนี้ เออ ไม่อร่อยแล้วก็ไม่ผ่านจ้ะ
แต่แม่กินหมดจานเลยนะ
ก็เสียดายของไง เดี๋ยวนี้ข้าวยากหมากแพง ก็ต้องกินให้หมดไงจ๊ะ
แม่งั้นพวกฉันสองคนขอโอกาสอีกรอบหนึ่งได้ไหม
นะแม่นะขอโอกาสอีกรอบหนึ่งหนูจะทำให้อร่อยเลย
รับรองว่ารอบนี้แม่จะต้องบอกว่าผ่าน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 แน่นอนค่ะนะแม่นะให้หนูผ่านเถอะนะ
นะแม่
เอางี้ละกัน แม่จะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งทำผักบุ้งไฟแดงสูตรพิเศษที่ไม่ใช่แบบนี้ แล้วด้ากับฟ้าใสห้ามมีส่วนร่วมด้วยนะ
ก็ได้แม่เพราะหนูมั่นใจว่ายังไงเนี่ยก็ต้องทำออกมาอร่อยแน่นอน
แน่นอน
ยังไงอ่ะแม่เตรียมท้องรอไว้เลยนะคะ
ฉันไปด้วยสิ
โอ้บอลฉันว่านะแทนที่เราจะมาแข่งกันอ่ะทำไมเราไม่มาร่วมมือกันล่ะนี่กระทะฉันก็พังไปแล้วด้วยฉันว่าเรามาแบ่งหน้าที่กันดีกว่าเดี๋ยวฉันหั่นผักส่วนแกก็เตรียมเครื่องปรุงไง ช่วยๆกันอ่ะ
ได้ดิ
โอเคจัดไป
รออะไร เย้
นี่แน่ มาบอสแกไปปรุงต่อเลย
ได้ดิแล้วนี่อะไรเนี่ยหนวดเขาเฟิร์มใช่นะแหม
แหม ว่าแต่ฉันแกก็มีเหมือนกันนี
แม่ไปดีกว่าลุยต่อ
่ ไป
เบิดแล้วเบิดแล้ว
บอลแกเอาไข่มาทำไมอ่ะ
เอานี่สูตรพิเศษไหนคนพิเศษก็ต้องทำอะไรให้พิเศษให้หน่อยสิ เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเลย
ไป
โอ้น่ากินมากเลยอะบอลหอมมากด้วย
อืม
นี่บอลสูตรพิเศษของฉันเหมือนกัน
เออ
เป็นไงน่ากินไหม
สวยงามเลย
อุ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
นี่โปะหน้าด้วยไข่สำหรับคนพิเศษพิเศษ
อุ้ยน่ากินมากเลย
มีความตั้งใจเหมือนกันนะเนี่ยสองคน
ไปงั้นเราไปกันเลยไหม
ไป
ไป
พาแม่ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวแม่ก็รู้นิดเดียวแม่เดินมาเดินมาอีกนิด
ถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้วถึง
หนึ่งสองสาม
เมนูพิเศษสำหรับคนพิเศษครับ
โอ้ยผักบุ้งจานนี้น่ากินมากน่ากินจริงๆอ่ะ
แม่แต่แม่อย่าลืมที่สัญญากับพวกหนูไว้นะว่าถ้าเกิดแม่กินแล้วอร่อยเนี่ยแม่จะต้องให้พวกหนูเนี่ยคบกัน
ได้สิจ๊ะ ถ้าอร่อยอ่ะ แม่ทำตามสัญญาอยู่แล้ว
นี่ครับ
ลองเลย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  อืม
อืม
อร่อยไหมล่ะครับเป็นไงบ้างครับเนี่ย
อร่อยมาก
จริงเหรอครับแม่
ความอร่อยแม่ให้เต็มร้อยเลยจ้ะ
อุ้ย
แต่ ความตั้งใจแม่ให้เกินร้อย
เย้
เอาล่ะแม่เห็นความตั้งใจของทั้งสี่คนแล้วนะ แม่คงไม่ขัดขวางเรื่องความรักแล้วล่ะ คิดว่าจะให้สี่คนเนี่ยคบหาดูใจกัน น้องตั้งกับฟ้าใส น้องบอลกับน้องด้าขอให้พิสูจน์ความรักให้แม่ดูนะ ให้มีความตั้งใจเหมือนกับผักบุ้งจานนี้ที่ทำให้แม่กิน
แน่นอนครับแม่
ได้เลยครับแม่
ลองชิมดู มือก็ได้จ้ะ
ชิมแล้วนะ
อร่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ว่านะเมนูนี้นะ พวกเราอะเปิดร้านได้เลยนะเนี่ย
จริงเหรอครับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คิดชื่อเมนูนี้ออกแล้วผัดผักบุ้งไฟแดงกระทะร่อน